สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพ้อกับบ่าวตึ๋งปทุมราชครับกับวันที่1ตุลาคมครับพี่น้องครับ มื้อโชคมื้อหมานของพี่น้องครับมื้อนี้ครับมาลุ้นกันครับ ช่วงบ่ายครับพี่น้องครับ มาเบิ่งงัวท้องกับบ่าวตึ๋งครับมื้อนี้ครับ เป็นงัวท้องที่เขา9 เดือนแล้วเด้อครับนี่ครับท้องใหญ่ๆครับเป็นเล่มันครับตัวนี้ครับ งัวลูกแรกครับ เพิ่นมีลูกมาแล้ว1โตครับโอ้ยครับท้องใหญ่แห้งแล้วครับ หนาๆอ้วนๆครับฮู้ๆครับเชื่องๆเลยครับ เอาไปรุ่นครับพี่น้องครับ 25,000 ครับ 25,000 ยังส่งฟรีได้อีกครับ100 โลครับพี่น้องครับลดแลกแจกแถมครับโปรโมชั่นครับ พอซื้อแห้งครับงัวตัวนี้ครับกินเก่ง แล้วก็ท้อง แล้วก็สดน้ำครับเบิ่งท้องครับท้องครับ จะเข้า9 เดือนนะครับพี่น้องครับไปหางัวท้องครับราคาเบาๆครับ จักหน่อยก็สิได้เป็นงัวแม่ลูกแล้วครับ สนใจโทรมานะครับเด้อแม่นี่ครับพอซื้อแห้งครับตัวนี้ครับนาเลี้ยงครับ ได้รุ่นน้องนำครับพี่น้องครับ งัวตัวนี้อยู่บ้านนาหว้าครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับอยู่กับบ่าวตึ๋งครับ ฮู้ๆครับพี่น้องครับ บ่ดื้อบ่ซนครับ กินหญ้าดีกินเฟืองดีครับ ไปหางัวหูงัวทองครับแนะนำเลยครับตัวนี้ครับ 25,000 เท่านั้นครับก็เป็นพ่อซื้อแห้งครับตัวนี้ครับ ความสูงอยู่ที่127ครับพี่น้องครับ บ่ธรรมดาเด้อครับงัวตัวนี้ครับ ให้ลูกงามครับหนาครับ แนะนำสำหรับมือใหม่ครับพี่น้องครับหาราคาเบาๆแล้วก็งัวท้องไปไว้เลี้ยงเบิ่งก่อนครับพี่น้องครับเราจังคอยพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นไปอีกครับ ลูบหัวก็ได้ครับพี่น้องครับ จับได้บายได้ครับ หูครับเชื่องอยู่ครับ สนใจก็โทรหาบ่าวตึ๋งได้ครับหรือแอดไลน์เข้ามาก็ได้ครับเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์ครับพี่น้องครับ ประกันท้องครับ ประกันแข้งขาให้15มื้อครับ ถกถอนครับ คุณพ่อคุณแม่อยากได้งัวไปเลี้ยงครับ ราคาเบาๆครับ กินหญ้าดีๆครับ แถมได้รุ่นน้องอีกต่างหากครับพี่น้องครับ ก็โทรหาบ่าวตึ๋งครับ บ่าวตึ๋งปทุมราชครับ เดี๋ยวบ่าวตึ๋งจัดส่งให้เองครับ แม่นี่ครับ สิเข้า 9 เดือนแล้วเด้อครับเด้อ สิเข้า 9 เดือนแล้วครับ น่าเลี้ยงแฮงครับ งัวท้องราคาเบาๆครับ จัดไปเลยครับพี่น้องครับ เห็นแล้วก็โทรหาบ่าวตึ๋งได้ครับ บรรยากาศช่วงแลงครับ ดังไฟให้งัวไปนำครับ อูดยุงครับพี่น้องครับ อูดยุงอูดคนนำล่ะครับ บ้านใกล้เรือนเคียงครับพี่น้องครับ หนังหนาๆครับ เพิ่นเป็นเล่มันแล้วครับตัวนี้ครับ มีเล่ผสมครับ ลูกออกมาเนี่ย อู้ สุดยอดครับ ความหนาครับ ฝนตบหัวก็ได้ครับ อ่ะ สวัสดีครับผม